สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมารีวิวเป็นสระว่ายน้ำแบบสูบลมนะคะ ใช่ไหมน้องฟิว
จากร้าน Focus Toys
โฟกัส แล้วก็จะมีเป็นเครื่องเป่าลมแบบไฟฟ้านะคะ โดยที่เราไม่ต้องเอาปากเป่าเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นแบบใหญ่
อันนี้แบบจิ๋ว อันนี้แบบจิ๋ว
อ๋อ อันนี้จิ๋วแต่ว่าอันนี้ใหญ่
มาแกะกันเลย
เดี๋ยวมาแกะกันหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าหน้าตาน่าจะประมาณนี้เลยนะคะ
พี่ฟิล์มดูสิทำไมน้องฟิล์มเปลี่ยนชุด จะเอาไปว่ายน้ำหน้าเงือกชัดๆร้าน
นางเงือกเล่นน้ำ
Focus Toys นะคะ มีสินค้าเยอะมาก ยันมี
มียันสระว่ายน้ำเลย
สะ
ไม่ใช่ของเล่นอย่างเดียวนะ
จะ หุยหุย
คืออะไรไม่รู้
เปล่า
กา
หุยหนักวะ
หนักมาก เดี๋ยวเรามาแกะแล้วก็สูบลมเลยค่ะ
แล้วก็อย่าไปเอาที่อุดลมให้
ฟิล์มนะคะก็ต้องเอาอะไรนะ เป็นผ้ายางหรือเปล่า มาวางไว้ข้างล่างนะคะ กันตัว สระว่ายน้ำของน้องฟิวขาดภายในนะคะก็จะมีเป็นที่สูบลม
ที่สูบน้ำ
ที่สูบลมแล้วก็ที่ระบายน้ำ นี่นะคะ แต่ว่าฟิล์มต้องปิดรูไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำออกตอนฟิล์มกับฟิวใส่น้ำนี่นะคะ คือที่สูบลมค่ะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวฟิล์มก็จะแกะออกมาใช่ไหมน้องฟิว
ใช่แกะแกะ จิ๋ว
แบบพกพา
พกพาได้สะดวก
โอ้ย
เก็บก่อน
อันนี้คืออะไรน้องฟิวรูใช่ไหมเอาไว้แบบ
จ่อ
นี่นะคะ คือที่สูบลมจากร้าน Focus Toys ค่ะ นี่นะ แต่วิธีใช้ฟิล์มกับฟิวก็ยังไม่แน่ใจ
อ่ะ
อ๋อ มีให้เปลี่ยนเป็นหัวเสียบกับตรงนี้ แล้วเราก็สูบเข้าไปในตัวนี้น้องฟิวจัดการ
ใส่ไง
อ๋อ ยังไม่ได้เปิด
ไม่สงสารน้อง
ออกก่อนออกก่อน
น้อง
ออกก่อน
น้องตกใจแทบตาย
พี่ยังตกใจเลยพี่เปิดสวิตช์ หัวที่สูบลมนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามไซส์ค่ะ ใหญ่กลางเล็กนะคะ แต่ว่ารูตรงนี้ของฟิล์มเป็นแบบเล็กก็ต้องใช้อันเล็กนะคะ แต่ว่ารูที่เหลือก็เก็บยัดไปอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็มาใส่กับตัวนี้ค่ะ ตัวที่เป่านะคะ ใส่อย่างนี้เลย ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ก็จะรูใหญ่กว่านะคะ ฟิล์มก็เลยต้องเปลี่ยนหัวเป็นไซส์ใหญ่
ใส่แล้ว
นี่ยัดอึ๊ดเฉียว
ฟองขึ้นมาในทันที Amazing อะไร นะ มาแล้วของนู้นมาแล้ว
ด้านข้างนะคะ มีทั้งหมดสามชั้นค่ะ
หรอ พี่ฟิล์มต้องพยายาม
ที่สูบลมไฟฟ้านะคะ ใช้ง่ายมากเลยค่ะ เอาไว้ใช้กับสระน้ำแบบเป่าลมนะคะ โอ้เข้าไปแตกแน่ แค่นี้ต่อไปฟิล์มก็ต้องไปหาสายยาง
เย้ เหนื่อยสบาย
ทำไมน้ำเหลือแค่นั้นน่ะ
โอ
แล้วฟิล์มกระโดด
้ พยูนเหรอ
นางเงือกอืด อุ๊ย หนุกอะ สระน้ำนะคะสุดยอดมากเลยแต่น้องวีก็เป็นนางเงือกเหมือนในเรื่อง เงือกสาวปังๆเลยอะโดนกัดแล้วก็มีขาโผล่ออกมา เฮ้ยเย็น พี่วีมา หนุกคะ ถ้าใส่ชุดธรรมดาจะหนุกกว่านี้ แต่เราซุปเปอร์พาโลว้าว หนุกอ่ะ
สระนี้นะคะก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวขอบด้านข้างนะคะ ถ้าฟิล์มนั่งก็ประมาณนี้เลย ถือว่าสูงมากเลยนะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฟิล์มก็จะเล่นน้ำกับน้องฟิวแบบไม่เปียก
อ่ะแต่น้องพี่ปี
แต่ว่าตอนนี้ก็เปียกไปเยอะแล้วแหละ
แต่น้ำน่าจะแบบถึงตอนกลางคืนหรือเที่ยงคืนนี่แหละ
<laughs> อีกนานมาก อย่ากระโดด
เอไอโอยัง พยูนขึ้นสระ
สระน้ำเป่าลมของฟิล์มกับฟิวนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะเต็มแล้วนะคะ ใกล้จะถึงขีดที่เขากำหนดให้แล้ว
พี่ฟิล์มตอนนี้น้องฟิล์มกลายเป็นแอเรียล
น้องฟิวเปลี่ยนหางเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับการเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่
<laughs> พาฟิล์มเปียกไปหมดแล้ว
นี่ พี่ฟิล์ม
แต่สระนี้เล่นสนุกมากเลยนะ
พี่ฟิล์มเหมือนเดิม
ฮะ
ไม่ใช่ ขาอย่างนี้ พี่ฟิล์มทำอย่างนี้แล้วน้องฟิล์มจะว่ายน้ำ
ไหนทำไง
เนี้ยเหมือนเดิมใหญ่ๆเลยนะ ไม่เอาเล็กเอาใหญ่ๆ
ใหญ่
ใหญ่กว่านั้น
หนึ่งสองฮึบน้องฟิวจะดำน้ำ
เออ เย้ เดี๋ยวเอาเล็กนะสูงกว่านั้น
สำหรับสระน้ำวันนี้นะคะ ก็สนุกมากเลยใช่ไหมน้องฟิว
ใช่เล่นน้ำได้ได้
คือแบบ <laughs> แล้วก็สระน้ำนี้นะคะ สูงมากแล้วก็สามารถใส่น้ำได้สูงมากเลย เวลาเล่นน้ำนะคะ
พี่ฟิล์ม
ก็สนุกมากฮะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
สำหรับฟิล์มในตอนนี้ก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยค่ะ น้ำก็แบบว่ากำลังดี
ตอนนั้นพี่ฟิล์มบอกว่าห้ามเปียกเลยไม่ใช่เหรออันนี้เปียกไปทั้งตัวเลย
แต่เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกติดใจมากเลย เพราะว่าน้ำเยอะแล้วก็เล่นน้ำได้แบบว่าสนุกมาก
มีความสุขความสุข
ไม่ต้องรวยก็มีสระน้ำได้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากแต่ก็พอแบบเล่นกันได้นะคะ
พี่ฟิล์มไม่ต้องไปแต่มอบางแคแล้ว
โอ้โห
แต่แค่ต้องหาแบบบ้านใหญ่ๆแล้วก็มีแบบไฟลงมาแล้วก็จะตูม
ตู แต่สำหรับฟิล์มตอนนี้ก็คือแบบว่าสระน้ำใหญ่กำลังดีเลยเนาะไม่กว้างมากไม่เล็กไป
ถ้าใส่ลูกบอลนี่มันเลย
แต่ตอนแรกฟิล์มคิดว่าพอกางออกมาปุ๊บมันจะเล็กแล้วฟิล์มก็เล่นไม่ได้ สุดท้ายก็เล่นได้นะคะ
ใหญ่
ใหญ่มาก
พี่ฟิล์ม อย่าเล่นเหมือนเด็ก มาเร็ว
อะไรอะ
ดำน้ำเร็ว
หนึ่งสองเอาแข่งกัน
พี่ฟิล์มไม่ใช่พี่ฟิล์มอ่ะต้องทำงี้
ไม่
ไม่นะแต่งน้ำน้อยพี่ชนะตลอดอ่ะแต่
ดำได้แค่เนี้ย
ชนะ ชนะ
ขึ้นมารอบนึง รู้สึกแสบตากับฟิวแอบฉี่ดีไหมเนี่ยเมื่อกี้เห็นตอนที่กับฟิวนั่งแล้วสีเหลืองๆออกมา นะสำลักไอ้นี่ตัวเอง
พี่วีนเร็วเร็วเร็ว
ไม่
เงี้ยโดนขึ้นมาหามาลัยพยูน
ขึ้นมาหาอะไรมาอยู่นะ
เร็วเร็ว
เมื่อไหร่จะเต็ม
นะพี่ฟิล์มเร็ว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 
ก็คือว่าข้อดีของไอ้สระว่ายน้ำนี่ก็คือเขาจะมีให้วัดนะคะถ้าเกินขีดนี้ปุ๊บน้ำก็จะทะลักออกเลยนะแต่ถ้าประมาณนี้กำลังดีก็ถือว่าไม่ล้นไม่มากไปไม่น้อยไป
ก็พอดีเลย
ใช่แล้ว ขยับมาขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่นะคะจะข้าม ได้แค่นี้ คืออะไรคืออะไร ทำไมสภาพอยู่อย่างนี้
นางเงือกหางเหี่ยว
รักแร้ดำค่ะ รักแร้ดำโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยสิ
พี่ฟิล์มเร็วสามเหลี่ยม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 
ไม่ หนึ่งสอง
วันนี้มีอะไรกินหรือแม่ ใส่ไปแบบชิ้นหนึ่ง พี่ฟิล์มสามเหลี่ยม
น้องฟิวบอกแม่วันนี้มีอะไรกิน เล่นเสร็จก็เหนื่อยแล้วก็หิว
พี่ฟิล์มสามเหลี่ยม
ชีวิตนี้วัฏจักรของน้องฟิวนะคะในหนึ่งวันก็จะมีตื่นอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวแล้วก็นอนนะคะแล้วก็ตื่นมาอีกทีนึงก็กินแล้วก็นอนนะคะแล้วก็กินอีกค่ะ คลิปนี้เพื่อนๆอยากให้แม่มาเล่นน้ำด้วยไหมอะไรนะอยากให้เล่นโอเคแม่
โอเค
แฟนคลับบอกให้เล่นด้วยแม่แม่ฟิว
พี่ฟิล์มเราน้องฟิวหน่อยให้น้องฟิวขึ้นมา
ว่ายน้ำอยู่ ว่ายน้ำอยู่
สุดยอด
วันนี้นะคะฟิล์มกับฟิวก็เล่นสระน้ำเป่าลมนะคะจากร้าน
Focus Toys ค่ะ
สนุกมากเลยนะคะก็ เปียก
น้องฟิวชอบมาก
ไม่
ไม่นะแต่งน้ำน้อยพี่ชนะตลอดอ่ะแต่
ดำได้แค่นี้
ชนะ อะไร อันนี้ไม่เป็นไร
นี่ใกล้จะถึงแล้วอีกนิดนึงน้องฟิว สนุกไหมน้องฟิว
สนุกดูไอเพมไอเพม เพื่อนๆคนไหนที่ไม่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็กดไลค์ฟิล์มนะฟิล์มด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel บ๊ายบาย